มะม่วงบ้านลุงคิวบานะคะ จะสุกแล้ว มาเก็บได้เลย เนี่ย อุ๊ย สุกแล้ว สุกแล้ว นี่ มีหล่นด้วยลูกหนึ่ง สองลูก เก็บไปกินเลยจ้า นี่ ดกมากเลย ลุงคิวบาบอกว่าถ้าอยากได้นะคะ เดินมาเก็บเลย แล้วก็ได้มะม่วงจากต้นสดๆนะคะ ไปกิน มาเด็ดเอาทีละลูกสองลูกนะคะ แค่พอกิน อ่า สวยๆทั้งนั้นเลย